ทีวีเขมรออกจดหมายเตือนละเมิดลิขสิทธิ์พรหมลิขิตถือเป็นผลงานละครที่ได้รับเสียงตอบรับทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยทีเดียว สำหรับพรหมลิขิตซึ่งก่อนหน้าการออกอากาศนั้นมีรายงานว่าพรหมลิขิตได้ขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศให้หลายๆประเทศ ทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งในนั้นก็คือการขายลิขสิทธิ์การออกอากาศให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องดัง พี เอ็น เอ็น ที วี ของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา อย่างไรก็ตามแม้จะมีเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องกลับพบว่ามีคลิปละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆถูกแชร์ว่อนโซ เชียลมีเดียของเขมรเป็นเหตุให้ พี เอ็น เอ็น ที วี ได้ออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการ ระบุว่า จดหมายแจ้งเตือน สถานีโทรทัศน์ พี เอ็น เอ็น เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวในกัมพูชา ที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บ๊อบเบซานิวัสพาร์ทเฟส ทั้งทางทีวีและแพลตฟอร์มดิจิทัล กรณีใครขโมยก๊อปปี้นำไปใช้กับสื่อต่างๆในกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาต ทางบริษัทเราจะดำเนินการตามกฎหมาย